أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ ก็รักษาสุขภาพดีๆนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ เข้าฤดูหนาวนะครับ ก็รักษาอุณหภูมิร่างกายให้ดีๆนะครับออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ วันนี้เจอกับครูอีกครั้งนะครับวิชาสุขศึกษานะครับวันนี้เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะครับนักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ หน้าเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะครับการทดสอบและปรับปรุงสมรรถภาพทางกายนะครับ เปิดเลยนะครับหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับก็มีตัวชี้วัดตัวชี้วัดตัวเดียวนะครับ ทดสอบและปรับปรุงสมรรถภาพทางกายตามผล ของการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ เรามาดูนะครับ สมรรถภาพทางกายหมายถึงอะไร สมรรถภาพทางกายหมายถึงก็คือการมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสามารถทำงานได้เป็นระยะเวลานาน ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับ และไม่เจ็บป่วยนะครับ สมรรถภาพทางกายก็ขึ้นอยู่กับความฟิตร่างกายของเรานะครับออกกำลังกายประจำเล่นกีฬาบ่อยๆนี่การทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ สามารถทำงานได้เป็นเวลานานๆไม่เหน็ดเหนื่อยและเจ็บป่วยง่ายนะครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกายเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ทราบระดับความสามารถทางกายนะครับซึ่งข้อมูลที่ได้จากการทดสอบจะนำมาเป็นแนวทางในการปรับปรุงและสร้างเสริมสมรรถภาพด้านที่บกพร่อง ให้สมบูรณ์และก็แข็งแรงนะครับ กิจกรรมในการทดสอบ อันอันแรกเลยมาดูนะครับยืนกระโดดไกลนะครับ ยืนและก็กระโดดไกลนะครับจุดมุ่งหมายก็เพื่อวัดกำลังของกล้ามเนื้อขา อุปกรณ์ก็มี สายวัดนะครับเทปวัดระยะก็พื้นที่เรียบอยู่บนพื้นหรือสนามหญ้าก็ได้นะครับวิธีปฏิบัติผู้ทดสอบยืนอยู่หลังเส้น เริ่มปลายเท้าห่างกันพอประมาณนะครับ แล้วก็กระโดดนะครับไม่ได้ไม่วิ่งนะครับนี่ยืนอยู่กับที่นะครับแล้วก็กระโดดนะครับ แล้วก็วัด ตรงกลางระหว่างเท้าทั้งสองให้ตั้งฉากกับส้นนะครับ ผู้ทดสอบเหวี่ยงแขนไปข้างหลังก้มตัวแล้วงอเข่าลงเหวี่ยงแขนไปข้างหน้า อย่างแรงพร้อมกระโดดสองเท้าไปข้างหน้านะครับให้กระโดดไกลที่สุด การทดสอบทดสอบสองครั้งนะครับเลือกบันทึกค่าที่กระโดดไกลที่สุดนะครับ นี่ดูท่าดูภาพดูภาพ นี่ถ้ามาโรงเรียนเดี๋ยวกูจะให้กระโดดนะครับ ยืนอยู่กับที่แล้วก็โดดใช้สปริงข้อเท้านะครับ เทคตัวไปลอยกลางอากาศให้ในที่สุดนะครับดูเรามาดูตา ตารางคะแนนยืนกระโดดไกลนะครับ เราอายุกี่ปีครับสิบปี สิบเอ็ดปีป ปห้าเอาสิบเอ็ดปีดูตรงกลาง ดูผู้ชายก่อนนะครับสิบเอ็ดปีนะครับ นี่ถ้าได้สองร้อยกับหนึ่งเซนคือสองเมตรกับหนึ่งเซนนะครับ ได้สิบคะแนน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แปดสิบห้า ถึงสองร้อยเนี่ยได้เก้าคะแนนแปดคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลองกระโดดดูนะครับยืนกับที่กระโดดนะครับเดี๋ยวถ้ามาโรงเรียนเดี๋ยวกูจะให้กระโดดนะครับ ดูถ้าได้ศูนย์ลงมาคือต่ำกว่าเมตรกับสามเซนนะครับลงมานี่ก็แสดงว่าไม่มีคะแนนนะครับ หนึ่งคะแนนก็หนึ่งเมตรกับสี่หนึ่งเมตรสิบเก้าเซนเซนนะครับ นักเรียนกองไปกระโดดดูนะครับนี่นี่คือผู้ชายนะครับดูตารางที่อายุสิบเอ็ดปีนะครับนักเรียนดูว่านักเรียนได้อยู่ในช่องไหนนะครับ ดูของผู้หญิงบ้างผู้หญิง นี่ สิบเอ็ดปีคนที่สิบสองปีไม่ก็มีอยู่ อีกคนไลลา ถ้าสิบสองปีอยู่ช่องนี้นะครับนี่ ต้องโดดอย่างน้อยต้องเกินเก้าสิบสองเซนนะถึงจะได้คะแนนนะครับผู้หญิงนะครับ นี่เก้าสิบสาม หนึ่งร้อยแปดนี่หนึ่งคะแนน หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบหกนี่สองคะแนนถ้าได้ได้เต็มนะครับต้องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดขึ้นนะครับ ทำได้ไหมสองเมตรกับสองเมตร นะครับ ให้นักเรียนทำดูนะครับถ้าเป็นไปได้ให้นักเรียน ส่งไลน์มาให้ครูด้วยว่าส่งว่านักเรียนได้กี่เซนนะครับกระโดดยืนกระโดดได้กี่เซนนะครับ เรามาดูท่าต่อไปนะครับการลุกนั่งนะครับลุกนั่งสามสิบวินาทีนะจับเวลาเลยนะครับ ลุกนั่ง จุดมุ่งหมายก็เพื่อวัดความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อหน้าท้อง อุปกรณ์ก็มีพื้นเนี่ยครับไม่ต้องนอนบนเบาะบนเบาะก็ได้ดีนะครับจะนุ่มหน่อยหรือที่นอนนาฬิกาจับเวลาสามสิบวินาทีได้จับดูว่าได้กี่ครั้งนะครับ วิธีการเปิดให้เพื่อนนอนหงายบนเบาะงอเข่าตั้งฉากดูดูดูรูปเลยครับดูรูปหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ นี่ ฝ่ามือประสานที่หัวนะครับแล้วก็ลุกนั่ง สามสิบวินาทีนะครับแล้วก็จับดูว่าได้นับดูได้กี่ครั้งนะครับ นี่ของผู้ชายนะครับสิบเอ็ดปีนะครับ ต้องใน สามสิบคะแนนต้องได้ ไม่น้อยกว่าเก้าครั้งนะถึงได้คะแนนนะครับถ้าได้สิบคะแนนก็ยี่สิบแปดครั้ง น่าจะได้นะครูว่าน่าจะได้ลองทำมาดูนะครับและถ่ายวิดีโอมาให้ครูด้วย ถ้าเกิดคนที่สะดวกนะครับครูครูไม่บังคับก่อนนะครับแต่ถ้ามาโรงเรียนครู จะให้นักเรียนทำทุกคนนะครับแต่คนที่สะดวกลองถ่ายวิดีโอมาให้ครูหน่อยนะครับ ว่าได้กี่ครั้งจับเวลาสามสิบวินาทีเนี่ย ถ้าได้ยี่สิบเจ็ดครั้งได้เก้าคะแนนถ้ายี่สิบแปดครั้งสิบคะแนนนี่สำหรับผู้ชายนะครับ มาดูของผู้หญิงผู้หญิง สิบเอ็ดปีต้องยี่สิบสามครั้งขึ้นไปได้สิบคะแนนเต็มนะครับ ลองถ่ายมาดูนะครับใครที่สะดวกนะครับถ่ายวิดีโอมาให้ครูไม่ไม่ตัดต่อนะครับวิดีโอไม่ตัดต่อนะครับ ถ้าต่ำกว่าสี่ครั้งเนี่ยแสดงว่าไม่มีคะแนนนะครับ เอาเรามาดู ท่าต่อไป วิ่งเก็บของ ยิงจุดมุ่งหมายก็เพื่อวัดความคล่องตัวนะครับหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับนักเรียน เพื่อวัดความคล่องตัวความว่องไวของร่างกายนะครับ อุปกรณ์ก็มีตะกร้าก็นาฬิกาจับเวลานะครับ ให้ผู้ทดสอบยืนโดยให้เท้าใดเท้าหนึ่งชิดเส้น ชิดเส้นเริ่มต้นนะครับ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเข้าที่และตัวไม่พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อได้ไม่ได้ยินเสียงไปให้นักวิ่ง หยิบลูกปิงปองแล้ววิ่งนำมาใส่ตะกร้าหลังเส้นเริ่มต้นห้ามโยนลูกปิงปองนะครับ ถ้าโยนลูกปิงปองไม่ลงกับตะกร้าให้เริ่มต้นใหม่ แต่ไม่หยุดเวลานะครับ การบันทึกเวลาให้บันทึกตั้งแต่บอกสัญญาณว่าไปจนกระทั่งใส่ลูกปิงปองลงตะกร้าครบสองลูกนะครับ นี่ดู อันนี้วิ่งเก็บของนี่นักเรียนไม่ต้องทำมานะ ต้องมีอุปกรณ์หลายอย่างต้องเตรียมนะครับ อ๋อถ้าต่อไปงอตัวไปข้างหน้างอตัวไปข้างหน้าหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ดูรูปดูรูปยืนเท้าชิดนะวัดเพื่อวัดความอ่อนตัวนะครับดูว่าใครติดพุงบ้างนะครับจุดนี้นะครับคนที่อ้วนนี่ลำบากหน่อยนะครับ อันนี้ครูก็ให้ทำด้วยนะครับเดี๋ยวถ้านักเรียนมาโรงเรียนเดี๋ยวให้ทำแล้วใครสะดวก ถ่ายคลิปมาก็ได้นะครับแต่ครูไม่ได้บังคับนะครับใครที่สะดวกนะครับถ่ายคลิปมาให้ดูครูดูว่าไปถึงว่านักเรียนตัวอ่อนแค่ไหนนะครับ อุปกรณ์คือเครื่องวัดความอ่อนตัวนะครับวัดความอ้าอ่านบวกและลบ โต๊ะเหลี่ยม ดูรูปได้เลยนะครับ เนี่ยเราจะมีเครื่องวัด ขีดไว้ก็ได้นะครับนักเรียน นี่ ยืนบนโต๊ะแล้วเอามือวัดลงมา เราไม้บรรทัดวัดก็ได้ถ้าเราไม่มีเครื่องมือนะครับว่าจาก ยืนเท้าชิดนะครับแล้วก็เข่าไม่งอนะครับแล้วยืดปลายมือมาถ้าปลายมือลงมาต่ำกว่าโต๊ะที่ยืนนะครับก็ให้วัดลงมาเลยนี่คือความอ่อนตัวของเราแต่ถ้าถ้าไม่ถึง ถ้าไม่ถึงปลายเท้าแสดงว่าติดลบนะครับดูดูตาราง นี่ผู้ชาย นี่หน่วยเป็นเซนนะครับหน่วยเป็นเซน นี่นักเรียนถ้าได้ ลงมาจากปลายเท้าลงมาที่โต๊ะที่เราเหยียบนะครับปลายมือลงไปโต๊ะที่ สิบสองจุดห้า เซนได้สิบเต็ม แสดงต้องอ่อนตัวมากๆเลยนะครับแต่ถ้าติดลบ หนึ่งจุดห้า เซนนี่แสดงว่าไม่ผ่านนะครับ หนึ่งจุดห้า เซนนี่ไม่ผ่านนะครับ ดูได้เราวัดจาก ในตารางนี้ได้เลยนี่สำหรับผู้ชายนะครับถ้าสิบคะแนนคือ สิบสองจุดห้า เซนนะครับ นี่ ปลายมือต้องลงมาจากขอบโต๊ะนี้มาถึง ข้างล่างนี้ สิบสองจุดห้า นะครับถึงได้สิบเซนนะครับนี่คือของผู้ชาย แต่ถ้าติดลบตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เซนนี่แสดงว่ามันยังไม่ได้คะแนนนะครับ เรามาดูตารางของผู้หญิงบ้างผู้หญิง สิบสามจุดห้า นะครับเมื่อกี้ผู้ชายเท่าไหร่เมื่อกี้ยี่สิบเออ สิบสองจุดห้า ผู้ชายนี่สิบสามจุดเอ้ยผู้หญิง สิบสามจุดห้า แสดงว่าผู้หญิง ตัวต้องอ่อนกว่าผู้ชายนะครับ นี่ สิบสามจุดห้า เซนขึ้นไป ถ้าลบ สามจุดห้า เซนนี่แสดงว่า ไม่ผ่านนะครับ ติดพุงติดพุงนะครับ การการ การที่จะใจตัวอ่อนเนี่ยเราต้อง ฝึกนะครับไม่ใช่ทำวันแรกตัวยังแข็งอยู่ครับแต่ถ้าทำเราทำทุกวันทุกวันนี้ตัวจะอ่อนนะ วิ่งห้าสิบเมตร ต่อไปถ้าเราวิ่งห้าสิบเมตรลุกเพื่อ วัดความเร็วนะครับ ลู่วิ่งอุปกรณ์ก็ลู่วิ่งทางเรียบห้าสิบเมตรก็ พื้นสนามเราเนี่ยครับก็มีนาฬิกาจับเวลานะครับนี่นักเรียนก็ไม่ต้องวิ่งมาให้ครูดูนะครับเอาทำสามท่าที่ครูบอกข้างต้นนะครับ เรามาดูการปรับปรุงสมรรถภาพทางกายตามผลของการทดสอบนะครับเมื่อดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเมื่อทราบผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายแล้วควรปรับปรุงสมรรถภาพทางกายด้านที่บกพร่องนะครับ อย่างต่อเนื่องนะเพื่อเห็นการพัฒนาโดยใช้วิธีง่ายๆนะครับ เนี่ยเมื่อกี้นี่ครับถ้าอ่อนตัวไม่ถึงเรียกว่า ซิทอัพหรือว่าซิทอัพคือนั่งนะครับคือ ไม่ได้ตามมาตรฐานในตารางที่เราบันทึกไว้นะครับแสดงเราต้องปรับปรุงแต่ต้องขยันซ้อมนะครับตามครับอันแรกคือวิธีง่ายๆเลยคือจดบันทึกสมรรถภาพทางกายตั้งแต่ด้านๆ ตรวจสอบจุดบกพร่องขณะทำการตรวจสอบนะครับ การทดสอบนะว่าเราบกพร่องตรงไหนนะครับ เพื่อหาวิธีแก้ไขนะครับ โดยสอบถามจากเพื่อนหรือครูก็ได้นะครับ อันที่สามก็ฝึกสร้างเสริมทดสอบสมรรถภาพทางการ ด้านที่บกพร่องอย่างสม่ำเสมอและนะแล้วก็ นำผลและนำผลไปตรวจสอบกับเกณฑ์มาตรฐานเป็นระยะระยะนะครับจนกว่าจะปรับปรุงแก้ไขนะครับ อันนี้มันอยู่ที่การฝึกซ้อมของเรานะครับ ไม่ใช่มาวันแรกเราได้ตามเกณฑ์เลย บางทีก็ ส่วนหลายๆก็น้อยคนมากครับที่ทำได้นอกจากผ่านการฝึกซ้อมมาผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ ถึงจะได้ตามเกณฑ์นะครับ อันที่สี่ครับสร้างเสริมและทดสอบทดสอบสมรรถภาพทางการทุกๆด้านอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญ และมีสมรรถภาพที่ดีในทุกด้านนะครับ เรามาดูกิจกรรม สร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ ยืนเตะเท้า จุดมุ่งหมายก็คือ สร้างกล้ามเนื้อขา ให้แข็งแรงนะครับ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนักเรียน ยืนเท้าตรงและเตะ เอาเท้าขวาเตะมือซ้ายยื่นมือซ้ายออกไปแล้วก็เตะที่ปลายมือนะครับ นักเรียนทำได้นะครับตรงนี้เป็นเป็นท่าเบื้องต้นในการ ออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายเป็นท่าเบื้องต้นในการวอร์มนะครับทำสลับกันไปนะครับหกครั้งนะครับ ดันพื้น เพื่อสร้างกล้ามเนื้อแขนนะครับ ดันพื้นก็วิดพื้นนะครับ นี่ดูในรูป เพื่อสร้างกล้ามเนื้อแขนนะครับ นอนคว่ำและมือดันพื้นขึ้นลงไม่ให้หน้าอกหรือท้องแตะพื้นทำต่อเนื่องอันได้สิบครั้ง ดูว่าทำได้ไหมนะครับ วิ่งกลับตัวสิบเมตร เพื่อสร้างเสริมความว่องไวอันนี้สร้างเสริมความว่องไวนะครับ วิ่งสลับฟันปลาก็เพื่อเสริม เสริมสร้างความคล่องตัวนะครับ วิ่งซิกแซกรอบในในกลวยนะที่ครูให้ทำนะครับ มีการจับเวลาด้วย เนี่ย ไปกลับกี่วินาทีนี่ก็ให้จับเวลานะครับ เดี๋ยวมาโรงเรียนเราจะได้ทำกันนะครับ พิงผนังย่อเข่าขาฉาก เพื่ออันนี้จุดมุ่งหมายก็เสริมสร้าง การทรงตัวของร่างกายนะครับ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับวิธีปฏิบัติก็ ยืน พิงผนังและยกขาซ้ายตั้งฉาก ยกขาไปข้างหน้าแล้วแขนกลางทั้งสองข้างออกเสมอไหล่ค่อยๆย่อเข่าลง นิ่งไว้สิบวินาทีนะครับแล้วก็ยืนขึ้นโดยให้ขาตั้งฉากอย่างเดิมแล้วเปลี่ยนเป็นขาขวาปฏิบัติข้างละสองครั้งนะครับนี่แล้วก็ย่อเข่า นี่เป็นการแสดงถึงความแข็งแกร่งของร่างกายของเรานะครับฉะนั้นต้องผ่านความฟิตมาก่อนนะครับ เดินทรงตัวก็เพื่อเสริมสร้างการทรงตัวของร่างกายนะครับ ก็ยืนวางหนังสือบนศีรษะก็เดินนะครับย้ายหนังสือตก เดินตัวตรง นะครับก็ จบนะครับในการเรียนรู้ที่แปดนะครับเรามาดูแบบทดสอบนะครับหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหกนักเรียนเปิดเลยนะครับ ทำตามครูเลยนะครับเดี๋ยวนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งครูนะครับเป็นคะแนนเก็บนะครับเนี่ยจะเก็บคะแนน กลางภาคเลยนะครับ อย่าลืมทำเสร็จแล้วส่งนะครับก็มีครั้งที่แล้วก็ยังไม่ส่งนะครับมีอยู่คนเดียวครับ ดูเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ การยืนกระโดดไกลนะครับข้อหนึ่ง เป็นการสร้างเสริมสมรรถภาพด้านใด ท่าแรกเลยที่ครูสอนเมื่อกี้ ยืนก็ตอบตอบเลยนะครับตอบข้อหนึ่งนะครับ กำลังของกล้ามเนื้อขานะครับ เพราะการยืนกระโดดไกลต้องใช้พลังของกล้ามเนื้อขาการปฏิบัติเป็นประจำจึงสร้างเสริม จะจึงสร้างเสริมให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงนะครับ ข้อที่สอง หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับนักเรียน ข้อใดเป็นการสร้างเสริมความคล่องแคล่วว่องไวของร่างกาย อันไหนครับ ความคล่องแคล่ว วิ่งกลับตัวนะครับข้อสี่นะครับวิ่งกลับตัวนะครับ พอวิ่งกลับตัวเป็นการเปลี่ยนทิศทางการวิ่งอย่างรวดเร็วจึงทำให้ทำเคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่องไวครับต่อไปข้อสามนะครับถ้าต้องการให้กล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่แข็งแรงแขนและหัวไหล่นะครับแข็งแรงควรสร้างเสริมสมรรถภาพด้านใด ดึงข้อนะครับมีอะไรแล้วก็ดึงข้อนะครับ ข้อสี่นะครับข้อสามกับข้อสี่ ข้อสี่ถ้าต้องการทราบว่าตนเองมีความคล่องแคล่วว่องไวของร่างกายในระดับใด เอาอันไหนครับ วิ่งห้าสิบเมตรวิ่ง วิ่งเก็บของข้อหนึ่งนะครับข้อสี่กับข้อหนึ่ง หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับนักเรียน ข้อสี่นะครับวิ่งเก็บของนะครับ เป็นการใช้ความเร็วในการวิ่งและความคล่องแคล่วว่องไวในการกลับตัวหลังจากหยิบและวางของ ต่อไปข้อที่ห้ากิจกรรมใดเป็นการสร้างเสริมการทรงตัวอืม ย่อนะครับข้อสามย่อนั่งขาฉาก นะครับยืนพิงขวาแล้วก็ ยืดเท้าเท้าไปข้างหน้าให้ตั้งฉากแล้วก็ย่อนะครับนี่เป็นการสร้างเสริมการทรงตัวนะครับ ข้อสามนะครับข้อห้านะครับ มาดูหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหก ข้อหกการงอตัวข้างหน้าเป็นการทดสอบสมรรถภาพด้านใด งอตัวข้างหน้าก็ เป็นการทดสอบของความอ่อนตัวของร่างกายนะครับข้อสามนะครับ ข้อเจ็ด การวิ่งห้าสิบเมตรเป็นการ เป็นประจำช่วยเสริมสร้างเสริมสร้างสมรรถภาพด้านกายด้านใด จะเขียนนี้ตอบข้อหนึ่งนะครับความเร็วนะครับ เพราะเป็นการวิ่งระยะสั้นซึ่งต้องใช้ความเร็วในการเข้าเส้นชัยนะครับ ข้อที่แปดการลุกนั่งสามสิบวินาทีมีจุดมุ่งหมายอย่างไร การลุกนั่งสามสิบวินาทีมีจุดมุ่งหมายอย่างไร เพื่อลดเพื่อวัดความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับเพื่อวัดความอดทนของกล้ามเนื้อข้อสองนะครับตอบข้อสองนะครับ เพราะการลุกนั่ง ให้ได้จำนวนมากครั้งมากใช้เวลาสามสิบวินาทีต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หน้าท้องนะครับเนี่ยลุกนั่ง ช่วงนี้เรียนออนไลน์เยอะไม่ได้ออกกำลังกายบางคนอ้วนนะครับ ดูว่าได้ อะไรกี่ทีนะครับนักเรียนที่มี ถ้าสะดวกให้ส่งคลิปมาทำให้ดูนะครับลุกนั่ง ข้อแปดต่อข้อสองนะครับข้อเก้าข้อเก้า การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายมีประโยชน์อย่างไร ก็อันแรกเลยนะครับข้อสองครับช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เพราะการสร้างเสริมสมรรถภาพและพัฒนาสมรรถภาพด้านที่บกพร่องให้สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ ข้อสิบนะครับ การมีสมรรถภาพทางกายที่ดีส่งผลต่อร่างกายอย่างไร การมีสมรรถภาพที่ดีมี ส่งผลต่อร่างกายอย่างไรนะครับ ข้อหนึ่งครับทำให้ ทำให้ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะจะทำให้ ได้กิจกรรมต่างๆได้นานไม่เหนื่อยง่ายไม่เจ็บป่วย ผลจากการทำกิจกรรมจึงออกมามีประสิทธิภาพนะครับข้อสิบตอบข้อหนึ่งนะครับก็จบนะครับ นักเรียนเสร็จแล้วทำส่งครูมาเลยนะครับครูจะเก็บคะแนนนะครับ ก็ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพ ดีนะครับร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมละหมาดนะครับและก็เชื่อฟังพ่อแม่นะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์